นี่น้ำพุ่งน้ำพุ่งแล้ว ทำไมของเราต้องได้พุ่งทุกอันเลยอ่ะถ่ายคลิปที่แล้วก็น้ำพุ่ง อ๋อนี่ครับคอปเตอร์ไม่ได้เล่นลูกโป่งนะครับคอปเตอร์เล่นน้ำ คอปเตอร์ เฮ้ยไหนเล่นลูกโป่ง ไม่แตกไม่แตกเอาลูกในมือแล้วนะลูกสีฟ้านะ เฮ้ยแตกแล้ว เอ้ยไม่แตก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  สวัสดีครับวันนี้คอปเตอร์อยากเล่นลูกโป่งน้ำอีกแล้วนะครับนี่วันนี้ไปซื้อจากร้านป้าตุ่นมานะ นี่บอกให้รอเจ๊วุ้นก่อนบอกไม่รอแล้วอยากเล่นเลย นี่นะครับติดใจลูกโป่งน้ำนี่จิงเหมียวสงสัยแล้วเอาแล้วเอาไปไกลเนอะ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่น้องมีลูกโป่งน้ำนะ ตอนนี้คอปเตอร์กำลังเติมน้ำอยู่นะครับ นี่เด็กตื่นเต้นอยากเล่นแย่แล้วนี่โอ้โหโอ้ยยิ้ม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  ฮัลโหลยังฮัลโหล
ฮัลโหลปะ
ฮัลโหลทักทายเพื่อนๆอ๋อฮัลโหลฮัลโหลแม่ด้วยโอ้โหดีใจดีใจดีใจ ฮัลโหลป้าหรือยังฮัลโหลป้าหรือยังป้าอยู่บนบ้านอ่ะฮัลโหลป้าด้วยฮัลโหล โอ้โหดีใจดีใจได้เล่นลูกโป่งน้ำ
ป้าเล่นกับลูก
โอ้ยแตกไปแล้วหนึ่งลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกรอก่อนรอก่อน
อันไหนแตกอันไหนแตกต้องเอามา
อันไหนแตกเดี๋ยวแม่อุดไว้นี่น้ำออกนี่น้ำออกนี่นี่ นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวแม่อุดไว้ก่อนแม่อุดไว้ก่อน
งั้นเดี๋ยวอันนั้นพวกนั้นมันไม่โต
เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันจะไม่โตลูก
นี่
เอารอก่อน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 รอมันโตก่อนลูก อุดหน่อยอ่ะลูกอุดหน่อย ไหนไหนไหนแตกลูกขอดูหน่อย นี่น้ำพุ่งน้ำพุ่งแล้ว ทำไมของเราต้องได้พุ่งทุกอันเลยอ่ะถ่ายคลิปที่แล้วก็น้ำพุ่ง อุดไว้อุดไว้ดิอุดไว้ดิ อุ้ยอุ้ยแตกอีกแล้ว <laughs> อ้าวพอแล้วพอแม่ เดี๋ยวให้แม่ปิดน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาลูกโป่งน้ำออกแล้วนะ มันยังโตไม่เต็มที่เลยแต่มันเริ่มแตกนะครับ นี่เอาคอปเตอร์เล่นน้ำสนุกไปแล้วน่ะ อุ้ย <laughs> แตกตรงไหนลูก โอ้รอบนี้สนุกนะครับรอบนี้ รอบที่แล้วโดนน้ำตกใจไหนดูที่รอบนี้จะเป็นไงนี่แม่จะยกแล้ว โอ้โหแตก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 โอ้โหแตกเยอะเลยโอ้โหเหมือนยี่ห้อนี้มันจะบางกว่าอันเดิมปะ ไหนไหนโอ้ยแตกไปหลายลูกนี่คอปเตอร์ได้แล้วครับ เอาไปเล่นยังไงอะลูก เอาไปรดน้ำต้นไม้ เขาก็เอาไปขว้างให้มันแตก อ๋อนี่ครับคอปเตอร์
ไม่ได้ให้มาเล่นน้ำ
ไม่ได้เล่นลูกโป่งนะครับคอปเตอร์เล่นน้ำ คอปเตอร์ เฮ้ยไหนเล่นลูกโป่งไหนลูกโป่งมีไหน ฮะ นี่มันรั่วพุ่งออกมานี่ลูกนี่อันนี้นี่อันสีเขียวนี่อันสีเขียวมันพุ่งออกมานี่ น้ำมันเปื้อน โน่นโน่นแม่โยนแล้วแม่โยนแล้ว โอ้ยแตกแล้วแตกแล้ว โน่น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 ลูกดูตรงนู้น เฮ้ยน่ะ
ตกใจ
ลูกตกใจไปก็ไปก็ลูกไปก็ อยู่ไหนอยู่ไหน
อะไรเจ๊วุ้นมันรั่ว
ฮั่น เจ๊วุ้นมาแล้วนะครับเร็วๆเลยเจ๊วุ้นนี่ลูกโป่งจะแตกหมดแล้ว ได้ไม่ต้องใส่แล้วลงมาเลยนี่เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะลุย <laughs> น้ำพุ่งน้ำพุ่ง
บางมากลูกไม่รัดด้วย
มันบางมากบางมากเจ๊วุ้นมาแล้วเร็วๆ
ไม่รูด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 เอาอย่างเงี้ยมันไม่รัดอ่ะ
มันไม่แน่นมันไม่แน่น
เฮ้ย มากโยนโป๊ะแตกเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้มันก็รั่ว
มันไม่มัดอ่ะแม่ดึงออกก็มัน
อ่ะหนูลองโยนดูซิมันจะแตกไหม เอานู่นนู่นนู่นระหว่างที่เขาเล่นลูกโป่งกันคอปเตอร์ก็ลงไปเล่นน้ำอยู่ในหลุมคนเดียวเนี่ย
ปกติลูกเล็ก ปกติลูกเล็กต้องแตกง่ายแตกยากใช่ไหมแม่
น้ำขี้โคลน
น้ำเปื้อนเนี่ย
ป๊า
อันน้อยๆมันจะไม่
ต้องโยนขึ้นโยนขึ้น
โยนขึ้นสูง
ฮึบ ไม่แตกไม่แตกเอาลูกในมือนะลูกสีฟ้านะ เฮ้ยแตกแล้ว
พอลูกครับ
เอ้ยไม่แตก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 นี่คือลูกโป่งน้ำที่เราเอามาเล่นกันวันนี้นะครับ นี้ซื้อมาจากร้าน 20 บาทในราคา 25 บาทสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับราคาขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับว่าเขาจะขายเท่าไหร่ แล้วมันมีหลายยี่ห้อเลยนะยี่ห้อนี้จะออกบางนิดๆยังไงก็ลองหาซื้อกันดูนะครับตอนนี้คอปเตอร์ฉีดน้ำใส่เจบุญแล้วนะครับเนี่ย
ร้อยแล้ว
สำหรับคลิปลูกโป่งน้ำวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับลูกโป่งน้ำอันนี้รู้สึกจะบางไปนิดนึงนะครับสำหรับยี่ห้อนี้อย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้คอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายลูกโป่งน้ำ บ๊ายบายลูกโป่งน้ำก่อนเร็ว
เจวุนก็บ๊ายบายแล้ว เจวุนบ๊ายบายเอาคอปเตอร์บ๊ายบายด้วย
คอปเตอร์บ๊ายบายลูกโป่งน้ำบ๊ายบายเอาเนี้ยบ๊ายบายเอา
เอาลูกโป่งบ๊ายบายได้ไหมบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เฮ้ย
โน่นโน่นโน่นเขาเล่นลูกโป่งกันนี่นี่นี่ดูคอปเตอร์นี่คอปเตอร์เล่นน้ำขี้โคลนนี่นั่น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 อ๋อเล่นลูกโป่งด้วยโอ้คอปเตอร์เล่นอะไรครับ
ลงมันแตกนะ
คอปเตอร์
ลูกเล่นอะไรอ่ะ คอปเตอร์เล่นอะไรครับ